เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกจะต้องตายทั้งหมดนี่ละ
ไม่มีทางหรอกพวกเราคุ้มกันไรเดอร์เอาไว้ นายจะต้องฝึกฝนตัวเองเพื่อเป็นไรเดอร์ ต่อไป
เออ
ไม่นะเอมิลี่
ไม่มีทางเด็ดขาด
ไม่นะไม่ทุกคน ไม่ ฉันน่ะจะจัดการแกซะ
คิดจะแน่จริงก็เข้ามาสิ
โอ้
The Ultra Rider K
ย
Radio
เอาจริงแล้วนะแปลงร่าง
ชิน
เฮ้ยหุบปากซะไอ้สารเลว
แต่อย่างที่แท้จริงแล้วแกนะอ่อนแอนะ
เฮ้ย
โจมตีแบบนี้แกไม่มีทางหรอกเพราะอะไรนะ
ตายซะ
การโจมตีของแกได้แค่ลูกเตะแค่นั้นล่ะไม่มีทางที่แกจะสู้กับข้าได้อีกหรอก
ถึงแกจะพูดแค่นั้นแต่แกไม่รู้พลังที่แท้จริงของฉันไงล่ะ
ฮะ คราวนี้เรา
แยกร่างแต่ตอนนี้เปลี่ยนร่างแต่ละฟอร์มกันเลยดีกว่ามาลุยกันเลยเถอะ
ล้างล่างล้างร่างล้างล่าง
シンクロニティクロライダー君のライダーアークロライダー
เข้ามาสิเจ้าโง่ขอมาก็จัดให้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไรเดอร์
ไม่ อย่า
คิก แค่นี้ยังไม่จบหรอกเพราะฉันจะจัดการแกครั้งสุดท้าย
ไม่
ไรเดอร์
ไม่ ไม่อย่า
double kick ดูท่าทีว่าพลังจะหมดแล้วนะที่เห็นน่ะพลังของพวกเราต้องจากกันแล้ว อะไรกันพลังหมดแล้วสินะของพวกเรานะ ก็ นั่นสินะ ไม่นะ The Rider เป็นไรหรือเปล่า ตอนนี้ต้องไหวนะต้องหากำลังพลกลับแล้วล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนนี้ออปติมัสคุณต้องรีบไปพักแล้วล่ะรักษาตัว
เดี๋ยวฉันจะช่วยเองทำการเปิดประตูวับ
ในการต่อสู้ครั้งที่แล้ว พวกเราได้ทำการแพ้ให้กับเมกาตรอน สงครามนี้พวกเราต้องแพ้ ให้กับพวกมันอีกรอบและผมคือ The Rider